ครับพี่น้อง FC อ้อยยักษ์เขียวที่คิดถึงคิดฮอดทุกผู้ทุกคนครับผมคลิปนี้ลุงชวนนำเสนออ้อยที่พร้อมเฮ็ดเป็นพันธุ์นะครับพี่น้องท่านใดสนใจพันธุ์ที่ต้องการรวดเร็วนะครับก็ทักมานะครับแล้วก็ฝากนะครับที่ให้พี่น้องได้แชทไลน์นะครับนี่คือ QR code ของลุงชวนที่ ไอ้ QR code แชทไลน์มาได้เลยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์หายนะครับข้อมูลทุกอย่างเสียเบิดนะครับต้องขอขอบคุณล่วงหน้าครับ
พลาดกันไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยที่รักและคิดฮอดสุผู้สุคนครับผม ครับเมื่อนี้ลุงชวนอยู่แปลงอ้อยยักษ์เขียวนะครับของ พี่น้องโนนข้ออำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับก็ได้มานำมาเบิ่งแปลงนะครับว่า ความพัฒนาของอ้อยยักษ์เขียวเป็นส่ำใดนะครับเจ้าของเพิ่นกำลังสางใบนะครับที่ FC อันนี้คืออ้อยอันนี้แปลงนี้ที่มาตัดให้สร้างนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดที่ว่าอยากได้พันธุ์ก็แบ่งได้ครับเฮ็ดพันธุ์ได้คือกันนะครับ แปลงนี้ถือว่า พร้อมตัดแล้วเจ้าของสวนใจใหญ่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเข้าใจว่าตัดมือนี่ลูกมันก็ออกมืออื่นนะครับ แล้วก็อีกบ่ทันโดนเพิ่นก็ได้ตัดอีก นี่คือแนวคิดของเกษตรกรที่ปรับแนวคิดใหม่เฮ็ดเกษตรนะครับเฮ็ดจังใดก็ได้มีให้มีตลาดรองรับนะครับ ซึ่งลุงชวนเองก็ เอาพันธุ์มาขายเพิ่นก็นำมา ดูแลเพิ่นนะครับ ว่า มีอันใดดีๆก็นำมาดูแลเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพิ่นครับว่า ปลูกอ้อยยักษ์เขียวแล้วมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเกษตรเชิงเดี่ยวบ่ครับผม พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูหุ่นพี่น้องสางใบแล้วอีพ่อแม่ลุงชวนขานไทยเลยเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งลำมันครับ รบกวนแนะนำซื้อนะครับ เจ้าของสวนสวนอยู่ไสครับ
สวัสดีครับ ผมนายแสวงสุนาครับอยู่บ้านน้องข้อ
อำเภอ
อำเภอจตุรัสตำบลบ้านขามมณีละ
ชัยภูมิ ชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ
แล้วปลูกยักษ์เขียวได้นี่อ้อยจากเดือนครับเนี่ย
ปลูกปลายมกราค่ะ
ปลายมกรา
นับกันมากุมภาไปเลยเนาะจ้ะประมาณนี้ค่ะ
ก็ตีว่า7 เดือนเนาะนี่เนาะ 7 เดือน
เจ็ดเดือน
7 เดือนบ่ทันเต็มมันได
แต่พอปลูกแล้วก็บ่มีฝนจ้ะ
โอ้ดีขนาดอ้อยแรงนั่นบ่หดน้ำแต่ตอนปลูกมันบ่
และ หัวหน้าไปตอนปลูก
เทวดาเลี้ยงค่ะ อ้อยเทว
แล้วเห็นขนาดลำมันแล้วรู้สึกพอใจบ่ครับสำหรับอ้อยยักษ์เขียวเนี่ย
พอใจเลยสลาจะได้ปลูกหน่อยโอ้ถ้าเมียว่าห้ามปลูกหลายกูนี่
<laughs> อันแหนมในเรื่องละมีดเมียค้ามือน่ะ
<laughs> โต
แต่ว่าพี่น้องเบิ่งลำใหญ่คักอหลีครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ ใจใหญ่เนาะผู้ใดมาเอาตัดให้เบิดเลยผ่านเครือข่ายของลุงชวนสวนลุงชวนน่ะเนาะ
บอยอันตัดแล้วมืออื่นมันออกเนาะ
บ่อัน
บ่ต้องย่านเลี้ยงอ้อย
ครับ
ปลูกได้มาเอารุด
นี่คือ คำยืนยันจากเจ้าของสวนนะครับ ว่าปลูกอ้อยยักษ์เขียวแล้วรู้สึกมีความสุขกับอ้อย
ว้า
โดยเฉพาะถ้ามีการตลาดนี่แห้ง ขยันคักนะครับเพราะว่าเฮ็ดอ้อยเชิงเดี่ยวก็คือขายปีละครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ด อ้อยยักษ์เขียวนี่ปีนึงเนี่ยให้นึงเนี่ย อันนี้ก็น่าจะได้10แล้วนะครับ ผมว่า10 ตัน
เนาะ
ครับน่าจะได้10
ผมว่า
ตันอ้อย7เดือน
ได้สองฤดูอีหลีได้ครับปลูกใส่โรงงานหน่อยเนาะเออขนาดโรงงานก็ได้สองฤดูเนี่ยผมว่ากุมภามันกับจีจิตบัก
ครับ คือไม่ต้องเอาหลายดอกพี่น้องเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวเฮ็ดอ้อยนี่ให้ละ20 ตันอยู่ได้ครับพี่น้อง ถามว่าอยู่ได้ดีพร้อมครับราคาอ้อยปีนี้ค่อนข้างแพงครับคิดว่าน่าจะแพงกว่าปีกายนี่ปีกายนี่แถวบ้านผมนี่ซื้อตันละพันค่าให้นะครับปีนี้น่าจะขึ้นอยู่นะครับจากที่เท่าใดได้ยินว่า1,200 1,300แต่เบิ้งมันที่เป็นไปได้ซ้ำใดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงชวนมาเฮ็ดคลิปที่สวนอ้อยจริง ๆ นะครับ ที่เจ้าของเพิ่นก็มา ร่วมนะครับถางใบโชว์พี่น้องนะครับ ว่าอ้อยยักษ์เขียวมันซ้ำใดนะครับเสียดายแต่ไม่ได้เอาอย่างมาวัดนะครับเบิ้งแขนลุงชวนก็รู้นะครับลุงชวนนี่ก็ บ่แม่นผู้น้อยๆนะครับ สูง180มาตรฐานชายไทยนะครับ แขนก็ต้องใหญ่เติบนะครับน้ำหนัก80กิโล
น่าจะใหญ่กว่าแขนค่ะ
<laughs> นี่คือ FC ทั้งที่เพิ่นให้ความสนใจยักษ์เขียวปีแรกนะครับสำหรับการปลูกยักษ์เขียวอยู่นี่ปีแรกมาเปิดตลาดนะครับ ท่านใดสนใจก็ พันมีพอได้นะครับเนาะอาจเอาหน่อยเอาหลายเดี๋ยวลุงชวนประสาน
จอมรถจัดการบริหารรถ
มาทางนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับว่าเห็นดีมีประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ พี่น้องติดตามช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยพี่น้อง FC ท่านใดที่ว่าหายไปก็อย่าลืมนะครับทักไลน์หรือว่าโทรกลับมานะครับที่เบอร์ลุงชวนเนี่ยนะครับลุงชวนที่พยายามใส่ QR code กับเบอร์โทรศัพท์ทุกคลิปนะครับที่เฮ็ดช่วงนี้ครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท้ายคลิปนี้ก็อยากฝากฮอดพี่น้อง FC ที่เอาอ้อยลุงชวนไปปลูกนะครับว่ามีความก้าวหน้าส่ำใดพอใจที่ไปต่อหรือที่พอส่ำนี้นะครับหรือว่าที่ได้มีพี่น้องใกล้ๆกันนะครับอยากสนใจไปเบิ่งกับพี่น้องก็อยากให้ไปชมสวนใกล้ๆนะครับแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับถ้าอยู่ใกล้กันที่ได้บ่เป็นการ ยุ่งยากขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ